นิทานไทย
พิกซี่และเหยือกวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นางฟ้าสองตนลงมาบนโลก พร้อมกับเหยือกวิเศษ พวกเขาได้รับภารกิจ เพื่อนำเหยือกวิเศษให้กับมนุษย์ที่คู่ควรที่สุด ตามหาคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ พร้อมจิตที่มีเมตตามันยากกว่าที่คิดไว้มาก
เมื่อไหร่เราจะหามนุษย์ที่คู่ควรกับเหยือกวิเศษของเราเจอกันนะ งั้นอดทนไว้ก่อนจ้ะ เราอาจจะเพิ่งถึงที่นั่นนะ ดูสิ ข้างล่างนั่นนะ
เหล่านางฟ้าเห็นพิกซี่ เด็กหญิงผู้น่ารักและมีเสน่ห์ ผู้ที่มีจิตใจที่อ่อนโยนและมีเมตตา พิกซี่เชื่อในการแบ่งปันและความห่วงใยด้วย พิกซี่เป็นที่รักของทุกคน
เธอคิดว่าเราควรให้เหยือกวิเศษกับเด็กคนนั้นไหม น่าจะรอให้ดูให้แน่ใจก่อนไหมล่ะ ถูกต้องแล้วล่ะ ตามนางไปกันเถอะ ให้แน่ใจแล้วค่อยตัดสินใจกันดีกว่านะ
พิกซี่เดินถือโถหนักกลับเข้าไปในบ้าน โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเหนือเมฆขึ้นไปเหล่านางฟ้าเฝ้าดูและตามนางอยู่ ขณะที่เดินพิกซี่เห็นหญิงชราอยู่ข้างถนน พอเห็นว่าหญิงชราหิวน้ำนางก็เทน้ำเพื่อดับกระหายให้
โอ้พระเจ้าอวยพรนะเด็กน้อย
พิกซี่ป้อนน้ำหญิงชราและเดินกลับบ้านต่อไป นางฟ้าที่เฝ้าดูประทับใจแต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนัก
ฉันเชื่อว่าหลังจากนี้พิกซี่จะไม่ช่วยเหลือใครอีกแล้วล่ะไม่งั้นเนี่ยคงไม่เหลือน้ำให้กับตัวเองแน่ๆเลย ฉันเห็นด้วยนะ ต่อไปต้องน่าดูแน่ๆเลยล่ะ ขอฉันน่ะลองดูสักหน่อยนะ
ขณะที่พิกซี่เดินอยู่นั้น ก็เห็นบางอย่างที่สะเทือนใจ พิกซี่ไม่สามารถเดินผ่านไป จากลูกหมาที่เหน็ดเหนื่อยและกระหาย นางรีบเดินไปช่วยมันทันที
ตัดสินใจได้หรือยังล่ะจ๊ะ ต้องเห็นหรือว่าทำอะไรอีกไหมล่ะ ไม่ต้องเห็นแต่ใช่ มีบางอย่างที่สำคัญมากต้องทำนะ ไปกันเถอะจ้า
เหล่านางฟ้าตัดสินใจที่จะให้เหยือกวิเศษแก่พิกซี่ และปรากฏตัวต่อหน้านาง ในตอนแรกพิกซี่กลัวมากแต่นางฟ้าปรากฏตัวให้นางเห็นและทำให้นางเข้าใจ ว่าเหยือกนี้จะให้มากเท่าที่ต้องการ เมื่อพูดจบพวกเขาก็ให้เหยือกวิเศษกับนาง
เหยือกวิเศษเหรอ ใช่เหยือกนี้มีเวทมนต์และเธอน่ะก็คือคนที่เหมาะสมกับมันเลยล่ะไหนลองดูโถว่างๆอีกสักครั้งสิ
พิกซี่มองที่โถของเธอและตกใจ น้ำค่อยๆเติมเต็มด้วยตัวของมันเอง
ใช่จ้ะพิกซี่เหยือกนี้จะสนับสนุนความเมตตาของเธอมันจะทำสิ่งที่ถูกต้องที่จำเป็นมันจะนำพาความสุขให้เธอและผู้อื่นด้วยล่ะมันจะเป็นเพื่อนเธอ และก็นำพาทุกอย่าง
พิกซี่มัวแต่มองไปที่พลังของเหยือกนั้น และลืมเหล่านางฟ้าไป เมื่อหันขึ้นมาอีกทีเหล่านางฟ้าก็หายไปแล้ว นางมองไปรอบๆเมื่อได้ยินเสียงหวานๆและใจดี พิกซี่พบว่ามันคือเสียงของเหยือกนั่นเอง
ไงพิกซี่นางฟ้าไม่ทูลหัวไปแล้วฉันว่าเราก็ควรกลับบ้านเหมือนกัน ฮะ ค่ะ คือ มาสิฉันจะพาไปดูที่บ้านใหม่ของเธอนะเย้ รอแทบไม่ไหวแล้วไปเถอะ
พิกซี่กลับถึงบ้านพร้อมเหยือกวิเศษและเอาให้พ่อแม่ผู้ยากจนดู แต่พวกเขาต้องการเห็นพลังของเหยือกวิเศษ เหยือกก็เข้าใจดี จึงรีบเร่งไป และทุกคนมองดูด้วยความประหลาดใจ ในเวทมนต์ที่เหยือกแสดงออกมา จากวันนั้นเป็นต้นมาเหยือกก็กลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวพิกซี่ และวันต่อจากนั้นเป็นต้นมาเวทมนต์ของเหยือก ก็เปลี่ยนชีวิตของพิกซี่และพ่อแม่ และพิกซี่พร้อมด้วยเหยือก เปลี่ยนโชคชะตาของคนทั้งหมู่บ้าน เหยือกวิเศษทำสตูซุปและน้ำผลไม้ด้วยพร้อมกับผลไม้และผักต่างๆพิกซี่มอบให้กับคนจนและผู้ขาดแคลนส่วนที่เหลือหลังจากนั้นจะถูกนำไปขายโดยนางและชาวบ้านในตลาด พวกเขาจะได้มีรายได้ด้วย เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ได้เปลี่ยนชีวิตของพิกซี่และหมู่บ้านของนาง เวลาผ่านไปพิกซี่ก็เติบโตเป็นสาวงาม พร้อมจิตใจที่ยิ่งอ่อนโยนและมีเมตตา และนางยังคงชอบช่วยเหลือผู้ยากไร้ หมู่บ้านของพิกซี่กลายเป็นต้นแบบของทุกคน ผู้ยากไร้จากที่ห่างไกลเริ่มเข้ามาที่หมู่บ้านเพื่อให้ช่วยเหลือ และหลายคนก็มาเพื่อให้ท้องอิ่ม สตูวิเศษและซุปวิเศษจากเจ้าเหยือกโด่งดังจากพลังรักษาของมัน พิกซี่ทั้งซุปและสตูหมดแล้ว แต่เรายังมีคนหิวโหยอีกมากมาย เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ ทำไมไม่ไปดูอีกทีล่ะ ฉันยังได้กลิ่นของซุปใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
นั่นคือวันที่โชคชะตามีเรื่องใหม่ๆรอพิกซี่อยู่ ข่าวลือเรื่องความดีและความยิ่งใหญ่ของหมู่บ้านพิกซี่ ได้เข้าหูเจ้าชายหนุ่มโนอา และได้แวะมาดูด้วยตาของตนเอง ขออภัยนะเจ้าชายข้าไม่สามารถปล่อยให้ท่านไปคลุกคลีกับชาวบ้านได้มันเสี่ยงเกินไป แบบนี้ได้ไหมล่ะเจ้ารออยู่นี่จนกว่าข้าจะไม่กลับมานะ เจ้าชายแต่งตัวเหมือนคนอื่นๆและเข้าไปดูอย่างใกล้ชิด ในตอนนั้นเองเขาก็เหลือบไปเห็นพิกซี่ และเข้าใจว่านางคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เขาตกหลุมรักในความงามและความเมตตาของนาง เมื่อพิกซี่เข้าไปในบ้าน เจ้าชายจึงตามไปเคาะประตูบ้าน พิกซี่เปิดประตูและเหยือกก็กระโดดด้วยความตื่นเต้นเพราะมันรู้ว่าจะออกมายังไง พิกซี่ชอบที่ชายหนุ่มพูดด้วยความเมตตาจากนั้นชายหนุ่มก็พูดอะไรที่พิกซี่ต้องตกใจ
อะไรนะ นี่ท่านอยากจะได้อาหารของคนที่อดอยากและหิวโหยอย่างนั้นเหรอ มันสำคัญตรงไหนกันล่ะ
สองเหตุผล อย่างแรกเลยแม่ของข้าสาบานกับนางฟ้าไว้ว่าลูกของนางจะกินอาหารจากคนที่อดอาหารในปีที่ 25 ของชีวิตเขา และเหตุผลที่สองมันช่างง่ายดายที่จะให้ผู้อื่นเมื่อท้องของตัวเองอิ่มแล้วการให้ที่แท้จริง คือการที่ผู้ให้ก็อดอยากเช่นกัน และยังอยากทำความดี แต่ถ้าท่านทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรข้าจะไปหาที่อื่นดูแล้วกันแม้ว่าวันนี้เข้าวันที่3แล้วที่ข้าไม่ได้กินอาหาร
เดี๋ยว ข้าจะอดอาหารวันนี้และพรุ่งนี้ท่านจะได้ทำตามคำสาบานของแม่ท่าน แล้วก็จะได้มีแรงด้วยนะคะ
ดังนั้นอีก2 วันถัดมา เจ้าชายอยู่นอกบ้านของพิกซี่ภายใต้ศาลาและพิกซี่ก็อดอาหาร เพื่อให้เขากินอาหารที่ดีที่สุด หลังจากครบ2 วัน เจ้าชายก็พร้อมจะจากไป แต่พิกซี่และครอบครัวกลับเศร้าใจ เพราะพวกเขาเริ่มจะชอบเจ้าชายซะแล้ว เจ้าชายหนุ่มได้ร้องขอก่อนจะกลับและถามคำถามสุดท้ายกับพิกซี่ การกระทำใดเป็นนิรันดร์ในโลกใบนี้
การกระทำเดียวที่จะอยู่ตลอดไปในโลกใบนี้ ก็คือการกุศลค่ะ
และในตอนนั้นเองเป็นตอนที่เจ้าชายได้เปิดเผยตัวจริง ทั้งครอบครัวประหลาดใจมาก เจ้าชายได้ขอพิกซี่เพื่อแต่งงานด้วย ทั้งครอบครัวยินยอม และเหยือกก็ให้พร และยินดีกับเหตุการณ์นี้ พิกซี่และเหยือกวิเศษพร้อมด้วยเจ้าชายโนอาห์ได้เข้าไปอยู่ในพระราชวัง
จากนี้ไปข้าขอสัญญาว่าเหยือกวิเศษจะอาศัยอยู่ทั้งสองที่ และก็แบ่งเวลาเพื่อผลประโยชน์ของทุกๆคนเลยล่ะค่ะ
ยึดมั่นต่อนิสัยและเป้าหมาย พิกซี่พร้อมกับเหยือกวิเศษเริ่มทำงาน เปลี่ยนแปลงอาณาจักรของเจ้าชายด้วย ขณะที่พิกซี่เป็นที่รักของทุกคน เนื่องจากนิสัยที่มีความเมตตา ข้าราชการคนสนิทในวัง ผู้ซึ่งมองดูสิ่งที่นางทำก็รู้สึกอิจฉา และเริ่มวางแผนใส่ร้ายพิกซี่ เพื่อทวงคืนอำนาจของพวกเขากลับคืนมา เจ้าเด็กพิกซี่นั่นได้ลดบทบาทและอำนาจของเราจนสิ้น ถ้ายังอยู่ที่นี่พวกเราต้องแย่กันแน่ พูดถูกแล้ว ข้าถึงได้คิดแผนนี้ขึ้นมา เพื่อไล่นางออกไปจากวังยังไงล่ะ <laughs> พวกข้าราชการได้ทำตามแผนเข้าพบเจ้าชายเป็นการส่วนตัวและใส่ร้ายพิกซี่ผู้บริสุทธิ์ ไม่ ไม่ ข้าไม่เชื่อหรอก พิกซี่พยายามที่จะควบคุมข้าและชิงอาณาจักรข้าไปเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่เชื่อเลยสักนิดเดียว เจ้าชายของข้า เราเชื่อว่าถ้าท่านเห็นด้วยตาตัวเอง ท่านคงจะเชื่อ มาสิ เราจะแสดงให้ดู แน่นอน ข้าเชื่อว่าเจ้าชายจะเชื่อสายตาตัวเอง มากกว่าคนสนิทสินะ วันนั้นเหยือกได้กลับไปยังหมู่บ้านของพิกซี่ และพิกซี่ก็ได้ออกไปร่วมงานการกุศล เหล่าคนสนิทพาเจ้าชายไปยังห้องของพิกซี่ และให้เจ้าชายได้ดูบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้ เจ้าชายที่ตกหลุมพรางของเหล่าคนสนิทวางแผนจะไล่คนรักซึ่งเป็นราชินีในตอนนี้ออกจากราชวังของเขา พิกซี่และเจ้าชายแตกคอกัน ทำให้ทุกคนเสียน้ำตาและเศร้าโศก แต่ก็มีบางคนที่มีความสุขและได้รับชัยชนะ พิกซี่ใจสลาย และหมดอาลัยตายอยาก ทั้งหมู่บ้านและครอบครัว โดยเฉพาะเพื่อนรัก เหยือกวิเศษ นั่นคือตอนที่เหยือกได้ตัดสินใจที่จะทำการใหญ่ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก คืนนั้น หลังจากทุกคนนอนหลับมันบินไปยังราชวังของเจ้าชายและตรงไปที่ที่คนร้ายทั้งสอง กำลังฉลองชัยของพวกเขาอยู่ โอ้ข้าว่าข้าเห็นอะไรบนกำแพงนั่น ไม่เอาน่าเจ้ามีความสุขมากไปและฝันไปนะสิไม่มีอะไรบนกำแพง ถ้าเจ้าหิวก็กินเขาเลยแล้วปล่อยข้าไปข้าไม่ผิด ปล่อยเราไปเราไม่ได้ทำอะไรให้แกเลยนะเหยือกวิเศษ ในร่างของปีศาจน่ากลัวบอกให้พวกเขาไปสารภาพความจริงกับเจ้าชาย ที่วางแผนใส่ร้ายพิกซี่ผู้บริสุทธิ์ และหากไม่ทำตามแล้วก็ มันจะกลับมาอีกในคืนถัดไป พวกตัวร้ายไม่มีทางเลือก และต้องยอมกับคำขู่ของเหยือกนั่น พวกคนสนิทผู้ชั่วร้ายสารภาพความจริงกับเจ้าชายผู้ซึ่งโมโหเป็นอย่างมาก แต่เพราะพวกเขาสารภาพแทนที่จะจับพวกเขาไปเข้าคุก ก็ได้เนรเทศพวกเขาตลอดชีวิต เจ้าชายรีบกลับไปและขอให้พิกซี่กลับมาที่ราชวังและอยู่กับเขา พิกซี่เข้าใจว่าไม่ใช่ความผิดของเจ้าชายและตอบตกลง จากนั้นเจ้าเหยือกวิเศษก็ยังคงฝึกฝนเวทมนต์และใช้มันโดยการเชื่อฟังพิกซี่ผู้ที่มีจิตใจงดงาม